ดิฉัน นางสาวนภัสวรรณบุญยมูล นักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ ห้า สาขาวิชา คณิตศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ กว่าจะเป็นครูมืออาชีพได้ จะต้องผ่านการฝึกฝน สั่งสมประสบการณ์ และเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ อาจารย์จะบอกกับเราเสมอค่ะว่า อย่าให้เราเข้าไปเป็นความโชคร้ายของนักเรียนค่ะ เราโชคดีค่ะ ที่มีบ้านหลังใหญ่หลังนี้ คอยช่วยเติมเต็ม และพัฒนาระบบการคิด การทำงานในหลาย ๆ งานค่ะ ซึ่งทุกๆงานนะคะ จะต้องมีการเตรียมการออกมาเป็นอย่างดี ก่อนจะนำไปสู่การปฏิบัติจริงค่ะ เคยสงสัยนะคะว่าทำไมสาขาวิชาของเราเนี่ยจะต้องมีการทำงานทำกิจกรรมที่เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ปี หนึ่ง ถึงปี สี่ กิจกรรมหลากหลายอย่างไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ทั้งตั้งแต่ตอนอยู่ปี หนึ่ง ได้ทำงานวันเด็กนะคะ งานค่ายคณิตศาสตร์ งาน Sport Day ตอนอยู่ปี สอง รวมไปถึงการจัดสัมมนาที่ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ ตั้งแต่ตอนอยู่ปี สาม ค่ะ แล้วก็ยังได้จัดค่ายที่มีฝ่ายงานอย่างชัดเจนตั้งแต่ปี หนึ่ง ถึงปี สี่ ด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละงานนะคะก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมกันเป็นเดือน สอง เดือนเลยค่ะ หรือบางงานเป็นปีๆเลยค่ะ อาจารย์ของเรานะคะ ท่านฝึกให้เราเตรียมการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ครอบคลุมในทุกๆด้าน ท่านจะบอกกับเราไว้เสมอค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาเฉพาะหน้า คือการบ่งบอกแล้วค่ะว่าเราไม่มีการวางแผน และเมื่อไปอยู่โรงเรียนจริง ๆ ค่ะ เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วค่ะว่าทุกๆงานที่เราได้ทำมันคืองานที่เราต้องไปพบจริง ๆ ในโรงเรียน และเมื่อเจองานหรือเจอปัญหานะคะ เราก็ไม่กลัว เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ทุกๆงานที่ออกมาก็เลยมีประสิทธิภาพ และได้รับคำชื่นชมค่ะ